เรือบรรทุกเครื่องบิน CVN-18 Fujian ของจีนซึ่งเริ่มมีบทบาทอย่างจริงจังในปี 2025 ได้รับความสนใจจากนานาประเทศรวมถึงประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Fujian ถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นที่ 3 ของจีนและเป็นลำแรกที่ใช้ระบบ EMALS Electromagnetic Aircraft Launch System หรือระบบส่งเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า แทนการใช้ทางวิ่งแบบสกีจัมป์เหมือนเรือรุ่นก่อนหน้า ทำให้สามารถปล่อยเครื่องบินรบเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า และเครื่องบินลำเลียงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ถือเป็นก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีทางทหารที่ทำให้กองทัพเรือจีนใกล้เคียงกับมหาอำนาจทางทะเลอย่างสหรัฐอเมริกามากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Fujian มีระวางขับน้ำมากกว่า 80,000 ตันความยาวลำเรือราว 316 เมตร สามารถบรรทุกอากาศยานได้กว่า 60 ลำไม่ว่าจะเป็น J-15 รุ่นปรับปรุง J-35 เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ ไปจนถึงเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศแบบ KJ-600 ทำให้เรือลำนี้มีศักยภาพครอบคลุมทั้งการรบ การเตือนภัยและการสนับสนุนภารกิจขนาดใหญ่ สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยการเข้าประจำการของ Fujian ถือว่ามีผลกระทบโดยตรงต่อดุลอำนาจทางทะเล จีนสามารถขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเส้นทางการค้าและพลังงานสำคัญที่ไทยพึ่งพาอยู่ ไทยเองแม้จะไม่มีความขัดแย้งโดยตรง แต่ก็มีผลประโยชน์ในการรักษาเสถียรภาพและความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือ โดยเฉพาะการขนส่งน้ำมันและสินค้าออกนำเข้าที่ผ่านช่องแคบมะละกาและทะเลจีนใต้ ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การปรากฏตัวของ Fujian ทำให้ไทยต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ไทยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นกับจีน ขณะเดียวกันก็เป็นพันธมิตรเก่าแก่กับสหรัฐอเมริกา ผ่านข้อตกลงทางทหารและการซ้อมรบร่วมคอบราโกทุกปีนี่ทำให้ไทยต้องวางตัวอย่างระมัดระวัง ไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายใดมากเกินไป นอกจากนี้การมี Fujian ยังสะท้อนถึงการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาคที่เข้มข้นขึ้น ประเทศไทยแม้จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินจักรีนฤเบศรอยู่แล้วแต่ก็เป็นเรือที่มีขนาดเล็กกว่ามาก และปัจจุบันไม่ได้ปฏิบัติภารกิจในระดับเดียวกัน การมาของ Fujian ทำให้เกิดการถกเถียงว่ากองทัพเรือไทยควรปรับยุทธศาสตร์อย่างไร เช่นการพัฒนาเรือดำน้ำ ระบบป้องกันทางอากาศ หรือการร่วมมือทางทหารกับประเทศพันธมิตร เพื่อรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้น สำหรับประชาชนไทย Fujian อาจเป็นชื่อที่ฟังดูห่างไกลแต่แท้จริงแล้วเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เพราะเส้นทางการค้าทางทะเลคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทย หากเกิดความไม่มั่นคงในภูมิภาค ราคาน้ำมันและสินค้านำเข้าจะได้รับผลกระทบทันที ดังนั้นการติดตามข่าวสารและเข้าใจความหมายของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยสรุป CVN-18 Fujian ปี 2025 ไม่ใช่แค่ก้าวใหม่ของกองทัพเรือจีน แต่ยังเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาค อินโดแปซิฟิกรวมถึงประเทศไทย การวางยุทธศาสตร์ที่ยืดหยุ่นการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกัน จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไทยสามารถรักษาผลประโยชน์ของตนท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจได้อย่างมั่นคง ขีดขีดขีด เนื้อหานี้ยาวประมาณ 750 คำตามที่คุณต้องการครับ คุณอยากให้ผมปรับเวอร์ชั่นนี้ให้เหมาะกับบทความข่าวสั้น อ่านง่าย 3 นาที หรือให้เป็นสคริปต์เล่าเรื่องสำหรับ YouTube ดีครับ